สวัสดีครับ วันนี้พบกับรีวิวผู้ใช้งานรู้ใจไอทีกันอีกครั้งสาระไอทีใช้ได้จริงนะครับ พบกับอีกมือถือรุ่นหนึ่งที่อยู่กับผมมายาวนานมาก แล้ววันนี้ผมมารีวิวนะครับ iPhone 6s Plus ในปี 2025 กัน เรามาดูกันนะครับว่า iPhone 6s Plus เนี่ยยังใช้งานได้จริงไหมในยุคปัจจุบันและมันทำอะไรได้บ้างใช้งานประสบการณ์การใช้งานเป็นอย่างไร วันนี้ผมจะมารีวิวแบบคร่าวๆให้พวกคุณฟังกันนะครับ ให้ดูกันว่ามันใช้งานได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ เรามาดูกันนะครับ เบื้องต้นในส่วนของตัวมิติตัวเครื่องเนาะ iPhone 6s Plus เปิดมาตั้งแต่ประมาณปี 2015 นะครับ เดือนประมาณกันยาปลายปี 2015 เนาะความจุเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็น 16 กิกนะฮะ 32 กิก 64 กิก สูงสุดจะอยู่ที่ตัวท็อปอยู่ 128 ตัวนี้คือตัว 64 กิกนะครับที่เอามารีวิวเนาะวัสดุนะครับ ด้านหน้าเป็นกระจกด้านข้างด้านเฟรมเนี่ยเป็นอลูมิเนียมเฟรมนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าวัสดุก็ออกแบบมาดูหรูหราสไตล์นะครับดีนะครับ ด้านขวามือของตัวเครื่องก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดตัวนี้รองรับ 4G 1 ซิมการ์ดนะครับ ด้านบนก็จะเป็นปุ่ม ปิดเปิดเครื่องนะฮะ ด้านล่างก็จะในส่วนของนี้จะเป็นลำโพงคู่สเตอริโอเนาะ มีบนล่างเนาะ ด้านล่างขวามือก็จะเป็นลำโพงมัลติมีเดียนะครับ ตรงกลางเป็นพอร์ต Lightning นะฮะ ด้านซ้ายมือเป็นช่องเสียบหูฟัง 3.5 ด้านซ้ายมือนะครับ ด้านบนก็จะเป็นปุ่ม mute เสียงนะครับ เปิดปิดเสียงนั่นแหละ แล้วก็ volume rocker คือเพิ่มลดเสียงอยู่ในแถบซ้ายบนนะครับ ด้านบนของตัวเครื่องก็จะ นี่เลยเรียบๆนี่เลยไม่มีอะไรนะครับ ด้านหลังมาพร้อมกับกล้องความละเอียด 12 เมกะพิกเซลถ่ายวิดีโอได้ 4K 30 frame rate นะครับ รุ่นนี้ถึงแม้ว่าจะเปิดตัวมานานหลายปีแล้ว แต่ว่าก็ยังเป็นกล้องที่ถ่ายวิดีโอได้ระดับ High End นะครับ ยังดีกว่ามือถือ 3,000 5,000 ในยุคปัจจุบันที่เป็นฝั่ง Android รุ่นใหม่ๆ แน่นอนสำหรับงานวิดีโอและกล้องถ่ายภาพในบางส่วนเนาะ กล้องหน้า 5 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอ Full HD IPS นะฮะ 1080p นะครับ Reso เป็น 16:9 ความละเอียดหน้าจอขนาดไซส์หน้าจอจะอยู่ที่ 5.5 นิ้ว ซึ่ง 5.5 นิ้วตัวนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ สามารถที่จะมีขนาดเทียบเคียงกับพวกหน้าจอที่เป็น 18:9 หรือ 20:9 ในระดับประมาณ 6.3 6.4 นิ้วของฝั่ง Android ได้เลยนะครับจึงเรียกได้ว่า Android iPhone 6s Plus เนี่ยหน้าจอค่อนข้างใหญ่ไม่ได้เล็กเลยในยุคปัจจุบันสามารถใช้งานได้ดีพูดง่ายๆมัน ดูสบายตากว่า SE 3 ที่ผมรีวิวก่อนหน้านี้แน่นอนนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของตัว สแกนนิ้วลายนิ้วมือนะครับ แล้วเป็นปุ่ม Home นะ ตัวนี้รองรับ 3G Touch เลยนะครับสำหรับตัว 6s Plus ขุมกำลังของ iPhone 6s Plus มาพร้อมกับ Apple Bionic A9 นะครับ เป็น CPU Dual Core 2 แกนประมวลผลนะครับ ความถี่อยู่ที่ 1.84 GHz นะครับ GPU เป็น PowerVR GT 7600 นะครับ ประมวลผลด้วยกราฟิก GPU 6 แกน แรมของตัวนี้เป็น2 GB นะครับผม อ่ะนี่คือ โดยรวมของตัวเครื่องนะ น้ำหนักของตัวเครื่องก็ถือว่าไม่หนักไม่เบาสำหรับไซส์หน้าจอประมาณนี้เนาะหน้าจอจะอยู่น้ำหนักราวๆเนี่ยจะอยู่ที่ 184 กรัมนะครับสำหรับตัวเครื่องเนี่ยนะฮะก็ถือว่าตามสมัยนิยมคือไม่ได้หนักกว่ามือถือ 6.5 หรือ 6.7 นิ้วในยุคปัจจุบันนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ น้ำหนักกลางๆ แบตเตอรี่รุ่นนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ 2,750 มิลลิแอมป์นะฮะ ก็ถือว่าสมตัวไม่มากไม่น้อยนะฮะสำหรับการชาร์จไฟ Lightning ตัวนี้ก็แค่ ไม่รองรับนะครับ เป็นแค่ 5 โวลต์ 2 แอมป์ก็คือรองรับชาร์จไวแค่ 10 วัตต์นะครับ ตัวนี้ไม่รองรับชาร์จไว 18 วัตต์หรือ 15 วัตต์ของ Apple ในรุ่นใหม่ๆนะสำหรับ 6s Plus ทีนี้เรารู้แล้วว่าสเปคเป็นยังไง น้ำหนักเท่าไหร่ วัสดุเป็นยังไง หน้าจออะไร CPU อะไรเบื้องต้นคร่าวๆ เรามาเปิดเครื่องการใช้งานกันเลยนะครับว่ามันยังใช้งานได้อยู่ไหมนะครับ หน่วยความจำรุ่นนี้ยังเป็น NVMe อยู่เนาะ ดังนั้น การบูตเครื่องต่างๆ ก็ค่อนข้างทำได้ไม่ช้าหรอกนะฮะสำหรับคะแนน AnTuTu ของ CPU ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 200,000 กว่าคะแนนนะครับสำหรับ การทดสอบเนาะเดี๋ยวผมจะแทรกให้ดูว่าผมในแหล่งอ้างอิงเนี่ยคือประสิทธิภาพ CPU เนี่ยเห็นไหมว่าบูตเครื่องได้อย่างรวดเร็วนะครับ ไม่ด้อยกว่าพวก M12 ไม่ด้อยกว่าพวกมือถือรุ่น ใหม่ๆ ในงบประมาณไม่ถึง 3,000 นะครับ ดังนั้น 6s Plus เนี่ย ประสิทธิภาพ CPU เนี่ย นะครับ เรียกได้ว่าไม่มีปัญหาสำหรับการใช้งานเลยนะครับ ยังใช้งานต่างๆได้อย่างโอเค และก็ลื่นไหลบูตเครื่องก็ไวนะครับ เรามาดูกันเนาะปัจจุบันเนี่ยได้OS สูงสุดที่เท่าไหร่นะครับ หน้าจอจะเห็นได้ชัดนะครับ ตัวนี้เป็น IPS ก็จริงนะฮะ แต่พอมันเป็นหน้าจอเดิมความละเอียดที่ระดับ Full HD เนี่ยดูสบายตากว่าเยอะนะครับ ความละเอียดที่เอามารีวิวก็นี่นะครับเป็น 6s Plus มือเครื่องไทยนะครับ ซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุดที่อัปเดตได้จะเป็น 15.8.3 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ความจำที่เอามารีวิวตัวนี้ก็เป็น 64 GB นะครับ ซึ่งความจำระดับ 64 GB ก็เป็นความจำที่ยังเพียงพอสำหรับการใช้งานปัจจุบันได้อยู่นะ ตัวนี้โอเค เรารู้กันแล้วนะฮะ ในส่วนของการรองรับก็รองรับแค่ 4G เนาะ ตัวนี้นะครับ การรองรับ Wi-Fi ก็สามารถใช้งานในส่วนของคลื่น 5 GHz ได้ด้วยนะครับ Bluetooth ก็เป็นเวอร์ชัน ตัวนี้รู้สึกว่า Bluetooth จะเป็นแค่เวอร์ชัน4.1 อยู่นะ 4.2 นะครับ แต่ว่าก็รองรับ Wi-Fi AC เนาะ ดังนั้นการใช้งาน Wi-Fi ต่างๆ ก็ถือว่ารองรับคลื่นทั้ง 2.4 และ 5 GHz นะครับ โอเค เราจะมาทดสอบในส่วนของหน้าจอกันก่อนนะฮะ เห็นไหมว่าการสัมผัสหรือการ touch screen ต่างๆ ค่อนข้างที่จะ smooth และลื่นไหลเนาะ ความสว่างหน้าจอใช้งานกลางแจ้งผมว่าสว่างดีเพียงพอเลยนะ ปรับสักครึ่งหนึ่งรุ่นนี้ยังเป็นรุ่นที่ยังไม่มี True Tone เนาะ True Tone จะเป็น iPhone 8 ขึ้นไปนะฮะแต่ว่าสำหรับการใช้งานการแตะเมนูต่างๆ จะเห็นได้ชัดว่า รุ่นนี้ลื่นนะ ยังลื่นใช้งานได้โอเค ยังดูแบบคล่องตัวอยู่นะครับ เรามาดูกันนะครับสำหรับการใช้งานต่างๆนะ เราจะทดสอบแค่คร่าวๆนะ อาจจะไม่ได้ทดสอบนะ เรามาดู YouTube กันนะฮะสำหรับรุ่นนี้ นะครับ เห็นไหมว่าประมวลผลได้เร็วหรือช้าแบบไหนโหลดอืดอาดยืดยาดไหมนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับโหลด บลูทูธดูหนังการตอบสนองของเซ็นเซอร์ไซส์หน้าจอ 16:9 เนี่ยผมมองว่ายังใหญ่พอ นะครับเวลา scroll ดูแอปดูอะไรต่างๆ นะครับความสว่างหน้าจอสุดก็ ยังดีครับชิวๆหน้าจอยังสวยคมนะ เห็นไหมถ้าเป็นจอเดิมเนี่ยเกรดหน้าจอโอเคเลยอะนะครับมุมมองการมองอย่างนี้ก็ยังมองได้ชัดเจนใสสว่างเคลียร์ อ่ะให้ทดสอบกันคร่าวๆนะครับจะเห็นว่าการตอบสนองการสัมผัสการเล่นหน้าจอต่างๆถือว่าโอเคครับผมบอกเลยว่ายังสู้ Android มือหนึ่งในงบ 2-3 พัน ทุกรุ่นได้อย่างสบายๆนะครับ นะสำหรับการใช้งานทั่วไปเนี่ยผมบอกเลยว่ายังใช้ดีนะหายห่วงนะครับหน้าจอไซส์ขนาดนี้โอเคและทีนี้การรองรับแอปพลิเคชันยังใช้งานแอปธนาคารในยุคปัจจุบันได้หรือเปล่าผมจะเข้ามาดูใน App Store เบื้องต้นให้คุณดูนะคุณจะเห็นได้ชัดเลยว่าการโหลดต่างๆมันก็ไม่ได้อืดไม่ได้ช้านะครับผมบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้ด้อยกว่าพวก Tecno Spark Go 1 ไม่ได้ ด้อยกว่าพวก Realme Xiaomi หรือ Poco C75 นะครับ CPU มันอันนี้แต่ว่าหน้าจอคุณภาพเนี่ยสูงกว่า พวก Realme Poco C75 หรือพูดง่ายดีกว่ามือถือ Android งบ 3,000 แทบทุกรุ่นนะครับถ้าเอาแค่หน้าจออย่างเดียวรุ่นนี้ดีกว่านะครับ นะความแรงอาจจะได้ประมาณเท่ากับ Android 3-4 พันในยุคปัจจุบันแต่หน้าจอดีกว่าเห็นไหมครับรองรับ SCB กรุงเทพ KBank นะครับไทยพาณิชย์กรุงไทยกรุงศรี นะครับรองรับหมดนะครับสำหรับแอปการเงินต่างๆจะเห็นว่ายังใช้งานได้ปกตินะในยุคปัจจุบันปี 2025 ดังนั้นการใช้งานทั่วไปยังใช้งานได้จริงนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันในส่วนของ LINE ในส่วนของการเล่นอะไรต่างๆก็เล่นได้นะครับ ROV Free Fire เล่นได้แต่ มันก็จะอยู่ในระดับแค่ 30 frame rate นะฮะดังนั้นการรองรับแอปพลิเคชันประสิทธิภาพก็จะเห็นได้ชัดว่ามันยังใช้งานได้จริงในยุคปัจจุบันนี้นะครับไม่เก่าเกินไปสำหรับคนใช้งานทั่วไปแต่ ใน part ของการเล่นเกมเหมาะสมหรือไม่ ผมพูดตรงๆนะครับ Apple A9 เนี่ยด้วยความเป็น CPU Dual Core และมี RAM แค่ 2 เนี่ยการเล่นเกมพวก Free Fire ROV เล่นได้นะแต่ผมบอกเลยว่ามันไม่ลื่นแล้วในยุคปัจจุบันนะครับจะเปิด 60 เฟรมอะไรอย่างเงี้ยก็ร้อนตับแลบเลยนะครับดังนั้นการเล่นเกมเนี่ยผมให้แค่ เล่นได้แต่เล่นไม่ลื่นนะครับในยุคปัจจุบัน 2025 บอกเลยว่าไม่เหมาะกับการเล่นเกมแล้วใช้ Android รุ่นใหม่ๆ ที่มี AnTuTu ประมาณ 200,000 กว่านี่มันจะ work กว่าอันนี้สำหรับการใช้งานแต่สำหรับใช้เล่นเกมเรียงเพชรหรือว่าใช้เกมพื้นฐานอย่างพวก Candy Crush อะไรเงี้ยยังเล่นได้นะครับ แต่สำหรับเป็นเกม casual ในยุคปัจจุบันผมไม่ test ให้ดูผมถือว่าเล่นได้นะครับ แต่ไม่ลื่นแล้วก็ร้อนแล้วก็แบตลดเร็วนะครับสำหรับตัวนี้นะจะรู้แล้วกันว่าการใช้งานปกติอ้าวผ่านนะครับรองรับแอปพลิเคชันผ่านธนาคารสอบผ่านนะการเล่นเกมทำได้แค่กลางๆเท่านั้นไม่เหมาะแล้ว ถ้าจะเล่นเกมให้ซื้อ 8 ขึ้นไป ถึงจะเล่นได้ 7 พัทกับ 6s พัทก็กระตุกพอๆกัน 7 พัทลื่นกว่าหน่อยก็ลื่นกว่านะเพราะเป็น quad core แต่ว่าก็ร้อนทั้งคู่กระตุกทั้งคู่เวลาเล่นระยะ 1 2 ตัวนี้ไม่เหมาะนะครับ ใครจะซื้อ iPhone ไว้เล่นเกมต้องใช้ iPhone 8 ขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็พูดความจริงนะครับสำหรับการใช้งานเนาะโอเค ต่อไปใน part ส่วนของกล้องกันบ้างนะฮะผมทดสอบในส่วนของหน้าจอไปแล้วเนาะทดสอบในส่วนของการใช้งานต่างๆทดสอบในส่วนของแอปพลิเคชันว่ารองรับอยู่ไหมนะก็การเล่นเกมเราไม่ test ให้ดูเพราะเราเอ่ยเลยว่ามันเล่นได้แต่ไม่ลื่นนะนั้นไม่ต้อง test ให้มันหงุดหงิด ต่อไปเราจะมาทดสอบในส่วนของกล้องกันบ้างนะครับ รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหลัง 12 เมกะพิกเซลนะครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่ามี HDR ให้นะ กล้องเดี่ยวเลยปุ๊บ แตะปุ๊บถ่ายติดปั๊บ เห็นไหมครับ ก็ถือว่าตัวกล้องเนี่ยผมรู้สึกนะครับว่าการจับโฟกัสการอะไรของเขาก็ทำได้ค่อนข้างโอเคนะฮะนี่โอเคอยู่นะครับนะแต่ว่าในการประมวลผลกล้องก็จะมีแบบนิดนึงนะด้วยความที่มันเป็น CPU แบบ Dual Core เนาะนะแต่คุณภาพของกล้องถ่ายภาพเนี่ยยังหากินได้สบายครับสำหรับคนใช้ทำงานทั่วไปกล้อง 6s Plus ยังทำได้ดีนะ แล้วลองดูว่าถ้าเราเอามาถ่ายวิวถ่ายอะไรต่างๆ มันพอได้ไหมนี่นะครับ ถ้าถ่ายวิวถ่ายวัตถุมันก็โอเคอยู่นะครับ แต่จะเห็นได้ชัดว่าท้องฟ้าเนี่ยมันจะเอาไปเลยนะครับ HDR มันก็จะไม่เก่งเท่ามือถือรุ่นใหม่ แต่ถ้าเอาความคมชัดสีสัน แล้วก็ในส่วนของการเก็บ detail รายละเอียดเนี่ย ผมให้ 8 คะแนนนะ คือมันยังดีสู้มือถือ Android 2 3,000 หรือ Poco C75 อะไรสู้ได้ทุกรุ่น ส่วนการถ่ายกลางคืนที่เป็นจุดด้อยของเขาก็คือมันไม่มี Night Mode นะฮะจะเห็นได้ชัดเลยว่าภาพมันจะมืดเลยนะครับ แต่การเก็บ detail ของภาพมันก็จะได้ขนาดนี้นะครับ ในการถ่ายกลางคืน ก็ถือว่ากล้องหลังใช้งานได้ดีนะครับ ในส่วนของวิดีโอ 4K นะครับ ในการถ่ายของขายถ่ายวัตถุอะไรต่างๆ ก็คมชัดใช้ได้นะครับ เก็บแสงเก็บสีถ้ามีสี คือพูดง่ายถ่ายกลางคืนห่วย แต่ถ้าถ่ายกลางวันยังใช้งานได้จริงในยุคปัจจุบันนะครับ ดังนั้นใครจะใช้ทำงานซื้อให้พ่อแม่ใช้หรือใช้เป็นเครื่องสำรอง ยังใช้งานได้กล้องดีครับ กล้องสู้มือถือ 2-3 พันอะไรในแอนรุ่นใหม่ๆได้อะอันนี้ไม่อวยเกินจริง ส่วนการถ่ายวิดีโอ 4K มันก็จะได้แบบนี้ ประมาณนี้ครับ ก็จะเห็นได้ว่าวิดีโอมันใช้ได้นะ ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ ดังนั้นการถ่ายวิดีโอก็ยังเป็นคิงนะครับ สมมติถ้าคุณหามือ2ได้ไม่ถึง 2,000 บาท งบประมาณพันปลายๆ ผมเห็นเขาขายกันนะ ผมบอกตรงว่าวิดีโอของ 6s Plus ดีที่สุดแล้วในงบประมาณเท่านี้ เรามาดูกันบ้างว่ากล้องหน้าไมค์เอาโครงอัดเสียงของดีไหมครับ กล้องหน้าจะได้แค่ 720p นะ
เรามาดูกันว่าไมโครโฟนอัดเสียงได้ดีมากน้อยแค่ไหน
บอกตรงๆว่าไมค์ใช้ได้นะครับ ไมค์ไม่ได้ห่วยนะ ก็คือเวลามันตัดเสียงรบกวนของมันก็จะเป็นใจตายแบบ iPhone รุ่นเก่าๆ ที่มันจะค่อนข้างไมค์มันจะเบาหน่อยนะครับ แต่ในส่วนของการอัดถ้าเอามาอัดงานคอนเสิร์ตหรืออะไรเงี้ย มันให้เสียงที่เก็บมาคมชัดนะ แต่ volume มันจะเบาหน่อย ดังนั้นถ้าเรามาเพิ่มในแอปแต่งอะไรเงี้ย มันก็จะดี แต่คุณภาพที่อัดเสียงมามันยอดเยี่ยม ในส่วนของกล้องหน้าผมจะไม่พูดถึงเลยเหรอ ผมไม่ขอพูดถึงดีกว่ามั้ง เพราะกล้องหน้ามันค่อนข้างจะเรียวมากนะครับ แต่ว่าก็ถ้าถ่ายในที่ที่มีแสงพอดีก็ใช้ได้ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็ <laughs> นะครับ สดเกิน สดเกินนะครับ อันนี้คือในส่วนของกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าก็เรียวๆเพียวๆเลยนะครับ ดังนั้นกล้องหน้าผมให้ 5 คะแนนพอนะครับ แต่ก็สวยก็เธอถ่ายได้แหละนะ แต่กล้องหลังผมให้ 7-8 คะแนน คือใช้งานได้จริงนะครับ ในยุคปัจจุบันผมบอกเลยว่าถ้าเอาแค่งานกล้องหน้าแล้วก็งานกล้องหลังนะครับ แล้วก็งานวิดีโอ 4K ที่ได้งานวิดีโอสัก Full HD เนี่ย หรือคุณภาพวิดีโอที่ได้จากกล้องตรงนี้ก็ ยังสู้ Android ในงบ 3-4 พันยุคปัจจุบันได้ทุกตัวนะครับ ชนะ หลายๆตัวด้วยซ้ำนะครับ ในเรื่องของ เสถียรภาพของงานวิดีโอ แล้วก็การใช้งานของกล้องถ่ายภาพทั่วๆไปนะครับ ก็พูดกันตรงๆแค่นี้จะได้เข้าใจเนาะ ไม่ยืดยาว ทีนี้ลำโพงคู่รุ่นนี้ดังไหม โอเคไหมนะครับ ก็ผมมองว่าด้วยความมันเป็นลำโพงคู่เนาะ แล้วลองดูซิว่าผมจะลองเทสเปรียบเทียบ กับพวกPoco C75 หรือ Tecno Spark Go 1 นะครับ ที่มันเริ่มต้น 3,000 ที่เป็นมือหนึ่ง ไอ้นี่ก็มือสองมันจะถูกกว่านะ 2,000 เนี่ย ลำโพงเสียงต่างกันไหม ลองฟัง ฟังคร่าวๆจะรู้ว่าลำโพงตัวนี้ไม่ดังมากความดังผมให้แค่ 7 แต่มิติและคุณภาพเสียงผมให้ 8.5 นะครับ บอกตรงว่าลำโพงอาจจะดังได้ประมาณ 80% ของมือถือรุ่นใหม่ๆในยุคนี้ แต่คุณภาพเสียงได้ 8 ได้ 9 และเต็ม 10 ดีกว่าพวกมือถือ Android งบ 3,000 4,000 พูดง่าย คุณภาพเสียงดีกว่า Tecno Go 1 และคุณภาพเสียงดีกว่า vivo V40 ที่ผมใช้อยู่ซะอีกนะ ในเรื่องของมิติเบสการเก็บเสียงการแยกชิ้นดนตรีนะครับ แต่ความดังผมให้ได้ 70-80 ของมือถือในยุค ลำโพงคู่ยุคปัจจุบันเท่านั้น คือลำโพงไม่ดังมากนะครับ แต่ฟังรู้เรื่องและคุณภาพเสียงดีนะครับ เราเอามาฟังข่าวอะไรต่างๆ ก็ได้อยู่แล้วนะครับ รู้เรื่องฟังรู้เรื่องอยู่แล้ว ถ้าเราเอามาฟังข่าวเนาะ เนี่ยครับ ก็ถือว่า
ก็เลยแจ้งข้อหาเสพยาและก่อความเดือดร้อนรำคาญ เปรียบเทียบปรับไม่เกิน 2,000 บาทตามพรบรักษาความสะอาดค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับ มีเรื่องเป็นอุทาหรณ์นะฮะถึงแม้ว่า
ค่ะ
นะครับความดังก็ประมาณนี้เนาะลำโพงไม่ดังมากครับ
จะเกิดขึ้นที่อินโดนีเซียตาม
ถึงจะเป็นลำโพงคู่แต่คุณภาพของลำโพงดีนะครับ ก็อย่างที่เห็นอย่างที่ทราบกัน อันนี้ก็ผมก็ test ให้ดูทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนาะทางในส่วนของหน้าจอลำโพงการใช้งานแอปพลิเคชันพื้นฐานว่ายังรองรับอะไรอยู่ไหมแล้วก็การเล่นเกมเล่นได้ยังไง ก็บอกเล่าให้ฟังกล้องมันพอใช้ได้ไหมงานวิดีโอพอไหวหรือเปล่านะครับ ต่อไปอันสุดท้ายก็จะ test ให้ดูก็คือในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับแบต 2,750 มิลลิแอมป์นะ ผมบอกได้เลยว่าแบตรุ่นนี้ ตัวนี้เป็น เดิมๆเนาะแบตเตอรี่ ตัวนี้ความจุมันจะสุขภาพมันจะอยู่ที่แค่ 70% แล้วนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติคือใกล้ต้องเปลี่ยนแล้วแหละ แต่ว่าในแบตเตอรี่ 80% เนี่ยมันใช้งานได้นานแค่ไหนนะครับ 40 นาทีแบตเตอรี่ก็ลดไปประมาณ 20% คือรุ่นนี้นะครับแบตเตอรี่ไม่ได้อึดนะสำหรับ on screen time ก็ประมาณ 3 ชั่วโมงกว่า 4 ชั่วโมง ก็ถือว่าแบตเตอรี่เนี่ย จะ ได้แค่ประมาณเทียบเท่าพวก iPhone เท่าที่ลองใช้มานะครับ แบตเตอรี่ก็ จะประมาณเท่ากับพวก iPhone X นะครับ on screen time ประมาณ 3-4 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็ใช้งานได้แค่วันต่อวันสำหรับคนใช้งานหนักๆ ครึ่งวันก็ต้องชาร์จแล้วนะครับ ต่อให้เปลี่ยนแบตเต็มร้อยก็ได้ไม่เกิน 4 ชั่วโมงครึ่งไม่ถึง 5 ชั่วโมงแน่นอน เพราะว่าด้วยชิปเซตเก่าการบริโภคพลังงานมันจะสูงนะครับ on screen time รุ่นนี้ผมให้แค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ กินแบตเตอรี่เท่าๆกับ iPhone X นะครับ รุ่นนี้ถือว่าได้ใช้งานแบตเตอรี่ได้ประมาณแค่นี้จริงๆ ในยุคปัจจุบันนะครับ โอเค สรุปข้อดีข้อเสียของ iPhone 6s Plus ในยุคปัจจุบันแล้วกันนะครับ ว่ามันใช้งานได้เป็นยังไง จุดแรกที่ผมประทับใจคือยังได้จอใหญ่ที่มีประสิทธิภาพความละเอียด Full HD นะครับ จอใหญ่จอคมได้1นะครับ อย่างที่ 2 ก็คือยังได้ finger ได้เซนเซอร์สแกนลายนิ้วมือและพร้อม 3D Touch นะ อย่างที่ 3 คือมีกล้องที่มีคุณภาพดีใช้งานได้จริงอยู่ อย่างที่ 4 ยังรองรับแอปธนาคารทุกธนาคารในยุคปัจจุบัน และยังใช้งานแอปพลิเคชันทั่วไปได้อย่างค่อนข้างลื่นไหล และไม่ได้แพ้กับ Android มือหนึ่งในงบ 2-3,000 ในยุคปัจจุบันเลยนะครับ โอเค อย่างที่ 5 ก็ยังได้ลำโพงคู่คุณภาพดี เสียงดี ถึงแม้ว่าความดังจะไม่มาก 70% ของมือถือรุ่นใหม่ๆ ที่เป็นลำโพงคู่ แต่คุณภาพเสียงก็ 80-90% เขาเรียกว่าเสียงดีแต่ไม่ดังมากนะครับ ส่วนข้อติ 1 แบตเตอรี่ไม่ได้อึดมากนะครับ On screen time เฉลี่ยอยู่ที่แค่ 4 ชั่วโมงถึง 4 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นสำหรับแบตเตอรี่เต็มร้อยนะอย่างที่ 2 ก็คือเครื่องค่อนข้างร้อนง่าย และไม่เหมาะกับการเล่นเกมในยุคปัจจุบันแล้วนะครับ ดังนั้นเหมาะก็เลือกให้เหมาะสมกับการใช้งาน ใครที่เหมาะกับมือถือรุ่นนี้แน่นอนนะครับสำหรับคนที่ ใช้งานทั่วไปใช้ถ่ายรูปบ้าน หรือว่าใช้เป็นเครื่องสำรอง รวมถึงสำหรับการเอาไว้เสพคอนเทนต์ดีๆ ที่แบบหน้าจอไม่เล็กเกินไปนะครับ พกพาก็ค่อนข้างสะดวกเพราะเครื่องมันก็ไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้หนักมาก รุ่นนี้ยังเหมาะนะครับสำหรับคนใช้งานทั่วไปนะครับ ใช้เสพคอนเทนต์ได้ แล้วก็สำหรับการพกพาทั่วไปตัวนี้โอเคสอบผ่านนะครับ ประสิทธิภาพยังไปได้รองรับแอปพลิเคชันในยุคปัจจุบันใช้ได้จริง แต่สำหรับคนที่ไม่เหมาะกันนี่คือใครจะซื้อมาเน้นเล่นเกม อันนี้ไม่เหมาะแล้วนะครับ ใครจะมาซื้อเน้นกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้กล้องหน้าไม่ work มุมแคบด้วยนะครับ แล้วก็ เครื่องค่อนข้างร้อนไวสำหรับคนใช้งานหนักๆนะครับ ก็เหมาะสำหรับการใช้งานเสพคอนเทนต์ทั่วไปถ่ายรูปบ้าง ใช้งาน ทั่วไปนะครับตอบแชทไลน์หรือว่าเอาไว้โทรเข้ารับสายนะครับ เล่น Messenger นิดๆหน่อยๆเนี่ยตัวนี้ยังได้อยู่นะครับ แล้วมีงานวิดีโอที่มีคุณภาพนะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ผู้ใช้งานว่าใช้ได้จริงไหมคำตอบคือใช้ได้จริง ถามว่ามันจะใช้ได้อีกสักกี่ปี ผมว่าอีกปี 2 ปีก็ยังใช้งานได้ครับ แล้วก็สำหรับคนที่จะซื้อมาใช้เป็นเครื่องสำรองก็หายห่วงเนาะ 15.8.3 iOS ตัวนี้ยังรองรับแอปพลิเคชันธนาคารได้อย่างน้อยๆ 1-2 ปีแน่นอนครับ สวัสดีครับ ชอบกดใช่ไลค์กดแชร์ถ้าแคร์กันกด subscribe รู้ใจ IT สาระไอทีที่ใช้ได้จริงครับ